ป๊อก ภัสรากรเชื่อนิ่มๆโพสต์รูปคู่มากกี้โดนแซะเป็นคู่รักมีตังค์เยอะใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด ป๊อก ภัสรากรตอบนิ่มๆเมื่อถ่ายรูปบนเครื่องบินคู่กับภรรยามากกี้แต่โดนแซะเป็นคู่รักมีตังค์เยอะใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดแฟนๆแห่คอมเมนต์เพียบเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีแฟนๆติดตามเยอะมากสำหรับครอบครัวสุดน่ารักของแรปเปอร์หนุ่มป๊อก ภัสรากรและภรรยาสาวมากกี้ราศีแต่แม้จะมีคนชื่นชอบมากมายแค่ไหนก็หนีไม่พ้นคนที่เข้ามาคอมเมนต์แซะเรื่องฐานะของทั้งคู่อย่างล่าสุดสดๆร้อนๆก็เพิ่งโดนเข้ามาคอมเมนต์แซะว่าเป็นคู่รักมีเงินเยอะใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดซึ่งป๊อกก็เข้ามาตอบแบบได้ใจแฟนๆสุดๆโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในโพสต์ที่ป๊อกถ่ายรูปคู่กับมากกี้ขณะนั่งเครื่องบินพร้อมกับข้อความแคปชั่นว่า gotcha ขอบคุณนะคะที่บินไปสักเป็นเพื่อนและมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าคู่รักคู่นี้เป็นคนมีตังค์เยอะใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดทำให้ป๊อกต้องเข้ามาตอบด้วยการให้ข้อคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับมีเท่าไหร่ถ้าใช้แบบไม่คิดไม่ทำงานหาเงินก็หมดครับท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเช่นคำตอบน่ารักมากชอบน้องทั้งสองคนมากๆทั้งความคิดและคำพูดออกมาดีมากเลยจ้าเป็นกำลังใจให้นะอย่าวิจารณ์ผู้ที่ตนเองไม่รู้จักเขาดีพอไม่น่ารักเลยค่ะและอีกมากมายขอขอบคุณภาพป๊อกไมเซตภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ